สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาสักการะบูชาพระสยามเทวาธิราชอรัญญประเทศนะคะ ก็จุดธูปไหว้พระเสร็จแล้วก็ขอพรท่านนะคะ เราจะถ่ายให้ FC ดูนะคะ ทุกคนนะคะเป็นพระสยามเทวาธิราชนี่เป็นพระคู่ขวัญบ้านเมืองของอรัญญประเทศนะคะสระแก้ว ผู้คนผ่านไปมาก็จะมากราบไหว้ฉันก็เคยมาบนบานขอพรท่าน แล้วก็หลายครั้งก็ประสบความสำเร็จก็แก้บนไปละวันนี้ก็ได้เดินทางมานะคะ เดินทางมา ทำธุระ หลายอย่างนะคะ ในอรัญญประเทศก็ได้บนบานศาลกล่าวท่านอีกครั้งหนึ่งถ้าประสบความสำเร็จก็จะได้มาแก้บน ภายใน สิ้นปีนะคะ ก็โอเคสาธุนะคะ ทั้งเรื่องคดีที่เคยมาขอท่านไว้ก็ประสบความสำเร็จมีชัยชนะที่ถูกใส่ร้ายใส่ความนะคะ ตอนนี้ก็มาจุดธูปบอกท่านว่าตอนนี้เหลือไม่กี่คดี ก็ขอให้ท่านปกปักคุ้มครอง แล้วก็มาดูงานดูการค้าขายทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นงาน ขอให้เจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้นนะคะ ก็นี่ค่ะพระสยามเทวาธิราชเดี๋ยวเราจะพาไปดูด้านหลังนะคะนี่ค่ะ ก็จุดธูปไหว้พระนะคะ ทุกคนมานี่จะมาลำแก้บนหรือว่าบนส่วนมากได้หมดเลยนะคะ แล้วแต่เราจะศรัทธานะคะก็จุดธูปจุดเทียนฉันจอดรถไว้ตรงนี้นะตรงนี้คือโรงพยาบาลนะคะ โรงพยาบาลศูนย์ราชการตรงหลังก็เป็นโรงพักอรัญญประเทศนะคะ แล้วด้านหน้าก็เป็นสภากาชาดนะคะ แล้วก็เป็นเทศบาลเมืองอรัญญประเทศนะคะ FC นะก็จะให้ดูไปเดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูข้างบนนะคะ ช่วงนี้ก็จะขออนุญาตถ่ายทำเป็นคลิป เพราะว่าถ้าเป็นไลฟ์สดมันไม่สะดวกค่ะ บางทีไปถ่ายติดคนโน้นคนนี้เนาะเป็นคลิป FC จะดูง่ายกว่านะคะ ว่าช่องป้าหยาด Channel หรือป้าหยาดสกลนครก็ นี่ค่ะ เดินทางมาอรัญญประเทศ แล้วเดี๋ยวจะมีโอกาสเข้าไป ฝั่งปอยเปตนะคะ เราก็จะ ถ่ายทำให้ดูทำเป็นคลิปบ้างอะไรบ้างเพราะช่วงนี้เขากวาดแก๊งคอเซ็นเตอร์นะคะขึ้นมาแล้วก็ลมเย็นสาธุโอ้อิ่มบุญลมเย็นพัดฉิว ก็มองเห็นโรงพักอรัญชัดเจนนะคะ FC สาธุนี่ค่ะ ขึ้นได้3ทางนะคะ เราจะขึ้นทางไหนก็ได้นะคะ ได้หมดถ้าสดชื่นขึ้นไปกราบสักการะไหว้ขอพรเดี๋ยว ลงคลิปก่อนอยากถึงจะขอพรนะคะอันนี้ค่ะ ทุกคน ขึ้นมาถึงตรงนี้ได้นะคะ นี่มองเห็นไหมคะ มาถึงก็เห็นโรงพักอรัญอยู่หลังพระสยามเทวาธิราช โรงพยาบาลหมุนรอบตัวหอนาฬิกาอยู่ตรงนี้นะคะ เราก็จะมานี่ค่ะ ขึ้นได้3ทางนะคะ ขึ้นลง3ทาง แล้วก็นี่ค่ะ นะคะ พระสยามเทวาธิราชนะคะท่านอยู่ องค์นี้นะคะ แล้วก็มีพระมีช้าง3เศียรนะคะคาถาก็เหมือนกับข้างล่างค่ะ มาจุดธูปไหว้พระตรงนี้ห้ามเข้าไปในเขตตรงนั้นนะคะ ห้ามจุดธูปจะกราบไหว้ตรงนี้ได้นะคะ ก็ขอให้ FC ขอพรผ่าน คลิปของดิฉันได้นะคะ ขอให้ทุกคนตั้งจิตภาวนานะคะ อธิษฐานพร้อมกันค่ะ เชิญค่ะ ค่ะก็หลังจากที่ทุกคน ไหว้พระขอพรเสร็จแล้วนะคะดิฉันก็ให้ดูบริเวณรอบๆนะคะนี่คือโรงพักอรัญญประเทศโอ้ยังเป็นตึกเก่าอยู่นี่คือโรงพยาบาลนะคะตอนก่อนดิฉันจะไปโควิดยังไม่มีตึกนี้นะตอนนี้ก็สร้างเสร็จเรียบร้อยโรงพยาบาลใหญ่มากนะคะ นู่นค่ะส่วนด้านหลังก็เป็นตำรวจภูธรแล้วก็ตำรวจอรัญนะคะ นี่ค่ะขออนุญาตมา ยืนหลังพระท่านขอให้ท่านปกป้องคุ้มครองนะบางครั้งเราทำบุญปิดทองหลังพระก็โอเคนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ตามช่วยคุ้มครองดูแลเรานะคะตม.ตรงนั้นเจ๊เพชรปอยเปตเคยมานะคะมานอนอยู่ที่ห้องภูมิกับตอนที่48ชั่วโมงนะคะ นี่ค่ะให้ดูบรรยากาศรอบๆตัวเมืองอรัญญประเทศนะคะนี่คือศูนย์ราชการ ย่อยๆของอรัญญประเทศไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลโรงพักอำเภอนะคะหอนาฬิกาค่ะจอดรถตรงนั้นนะคะโอ้โหเด่นเป็นสง่านะคะเจ๊เพชรปอยเปตไปไหนก็มีคนรู้จักเยอะค่ะเพราะว่านางชอบเดินทางท่องเที่ยวนะคะการได้ท่องเที่ยวการได้ย้ายที่พักบ่อยๆเช่าอยู่ทำให้เรามีประสบการณ์เยอะนะคะไม่ใช่ว่ากระจอกงอกง่อยเหมือนที่โดนใส่ร้ายใส่ความนะ FC การที่เราย้ายนะเราไม่จำเจต้องอยู่บ้านไม่เปิดโลกทัศน์การเดินทางคือกำไรของชีวิตได้เปิดตาเปิดโลกรู้เห็นได้ไปพบผู้คนมากมายนะคะทำให้เราโลกทัศน์กว้างขึ้นรู้จักให้รู้จักปล่อยวางรู้จักอภัย รู้จักฮิริโอตปะนะคะ รู้จักแยกแยะนะคะ อย่าไปให้ใครเสี้ยมเราง่ายหรืออย่าไปเชื่ออะไรง่าย เราต้องเห็นนะคะสองตาเห็นสองมือจับนะคะ แล้วก็เอามาคิดวิเคราะห์ไตร่ตรอง อย่าตกเป็นเครื่องมือของใครเหมือนอี ก็ไม่อยากจะพูดหยาบนะเหมือนคุณนายส้วมแตกนะคะ ตอนนี้ก็คือโอ้โหสุดยอดเลยค่ะใกล้ๆคนนี้นะคะมีแต่ภัยพิบัตินะคะ ไม่มีสิ่งดีๆเลยเพราะนางไม่รับรู้อะไรเลย คือนางจะโง่เต่าตุ่นเหมือนบัวใต้น้ำนะเพราะฉะนั้นเราดีใจที่เราออกอุดออกมานะคะ ก็กราบขอบคุณ FC สัญญาต่อหน้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ FC สายบุญทุกท่านที่มีบุญคุณกับป้าหยาดนะคะ หรือหยาดเพชรหรือเจ๊เพชร เพชรสาธรกราบขอบคุณนะคะ บุญคุณไม่เคยลืมนะคะ แต่ว่าคุณต้องอยู่บนความเที่ยงตรง บนความเป็นจริงมั่ง บุญคุณก็คือส่วนบุญคุณไม่มีใครถูกไปทั้งหมด ไม่มีใครผิดทั้งหมด การนินทาการเรหรือการที่มาเสี้ยมร้ายใส่กัน ถ้าเราไม่มีสติคุณก็จะตกเป็นเครื่องมือของมิจฉาชีพนะคะ ก็ ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเห็นอยู่นี้ คุณที่เข้ามารับฟัง ให้จิตคุณมั่นคงมั่นแน่วแน่กว่าเดิมนะคะ อย่าไปหลงเชื่อการเสี้ยมของยูทูบเบอร์หรือบางคนนะคะที่มุ่งมั่นอิจฉาริษยากันในเรื่องการที่ส่วนมากก็จะเป็นเรื่องเงินนะคะ ทุกวันนี้เหตุเกิดก็คือ มีกลุ่มยูทูบเบอร์หรือบางคนนะคะ ก็มาอิจฉาริษยาอย่างที่เห็นผู้ใหญ่ใจดี FC เข้ามาสนับสนุนเข้ามาให้ความเมตตารัก แล้วก็เกิดความอิจฉาริษยาถึงกันตั้งกลุ่มตั้งก้อนเสี้ยมกันอุปโลกอุปมาอุปไมยนั่นคือ ถ้าคนจิตอ่อนคุณก็จะตกเป็นห่วงนั้นแล้ว สิ่งที่คุณรับคือความหายนะ จากคุณมีกัลยาณมิตรดีๆ คุณก็จะตกเป็นเครื่องมือของเขานะคะ อันนี้เราไม่ว่ากันเพราะประหยัดก็ไม่ใช่คนดี 100% ไม่มีใครดีเลิศ ทุกอย่าง 100% แม้แต่พระพุทธองค์พระปฏิมายังราคิน คนเดินดินหรือจะสิ้นกันดินค่ะ ก็สาธุ ขอให้พระสยามเทวาธิราชปกป้องคุ้มครองเพชรสาธรตลอดไปนะคะ สิ่งไหนที่ไม่ดีก็ขอให้ท่านปัดเป่าแคล้วคลาดออกไป คนไม่ดีก็ขอให้ปัดเป่าออกไปจากตัวข้าพเจ้าด้วยเถิด เพราะว่าชีวิตข้าพเจ้าก็จะ60แล้วอยากจะมีชีวิตที่ละล้านละล้านละล้านนะคะ มีความสุขตามแบบฉบับของคนอายุจะ60นะคะ สิ่งไหนที่มีบุญคุณลูกขอสัญญาว่าถ้ามีโอกาสนะคะ ลูกก็จะทยอยคืนเข้าไปนะคะ ส่วนคนไหนที่ให้ลูกมาโดยเต็มใจและด้วยความรักเขาไม่เอาคืนก็กราบขอบคุณขอให้ FC ผู้ใหญ่ใจดีทุกๆท่านที่เคยช่วยเหลือเราเจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นร้อยเท่าพันเท่าขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยปกป้องคุ้มครองผู้ใหญ่ใจดี FC ของหยาดทุกๆคนด้วยเถิดแล้วก็ส่วนคนไหนที่คิดไม่ดีก็ขอให้เขาได้รับอันเป็นไปตามปากตามกรรมเขาเข้าตัวเขาไปเองนะคะ ไม่ได้เป็นการแช่งแต่ขอให้ยกเห็นถึงทำดีได้ดีนะคะ พูดดีทำดี สิ่งไหนไม่ดีโดนใส่ร้ายใส่ความถ้าไม่เป็นความจริงก็ขอให้กลับเข้าปากคนที่ใส่ร้ายใส่ความเรา ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์พระสยามเทวาธิราชช่วยเป็นสักขีพยานด้วยเถิดนะคะ ขอให้ผู้ใหญ่ใจดีทุกท่าน มีความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นนะคะค่ะ เวลาเท่านั้นจะเยียวยาทำให้คุณคิดได้ว่า สิ่งที่คุณมองว่าฉันเป็นคนไม่ดี หรือสิ่งที่เราหมัดบังใจก็ให้เป็นเรื่องของเวลานะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีวันอาทิตย์นะคะ อาทิตย์ที่ 2 มีนาคม 2568 ค่ะเดี๋ยวเราเดินทางไปต่อจะไปถ่ายที่ไหนต่อเชิญติดตามนะคะ สาธุสาธุอิ่มบุญกันทั้งวันเลยค่ะ สวัสดีนะคะทุกคน